สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย โดยที่วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Sweet Girl ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของครอบครัวคูเปอร์ ครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวปกติมีพ่อแม่ลูก ทั้ง สาม คนนั้นก็มีความสุขและรักกันมากๆ แต่อยู่มาวันหนึ่งอแมนดาผู้ที่เป็นภรรยาของเลและเป็นแม่ของเรเชล เธอได้เกิดป่วยเป็นมะเร็งขึ้นมา เลผู้เป็นสามีเลยพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตอแมนดาให้ได้ แต่โลกใบนี้มันก็ไม่ได้ใจดีกับพวกเขา เพราะว่าอแมนดาเธอได้สิ้นใจจากฝีมือของใครบางคน เลจึงสาบานว่าเขาจะออกตามล่ากับคนที่มันทำกับอแมนดาแบบนี้ให้ได้ โดยที่เรจะสามารถทำสำเร็จไหม และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ได้มีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ จำนวนมากกำลังวิ่งตามล่าใครบางคนอยู่ และคนคนนั้นก็คือเรย์ คูเปอร์พระเอกของเรา เลได้วิ่งหลบหนีการจับกุมมาเรื่อยๆ จนได้มาหยุดอยู่ที่ดาดฟ้าของสนามกีฬา เจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ สาวคนหนึ่งที่ได้วิ่งตามเรมาพยายามเกลี้ยกล่อมเรให้มากับเธอ แต่ทางด้านเรกลับพูดออกมาว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ทันใดนั้นเขาได้กระโดดลงมาที่แม่น้ำด้านล่าง ซึ่งโดยความสูงระดับนี้ก็เลยทำให้เรนั้นหมดสติไป หนังได้ตัดภาพไปที่หลายปีก่อน ครอบครัวของเลได้มีเลที่เป็นพ่ออแมนดาที่เป็นแม่ แล้วก็เรเชลที่เป็นลูกสาว ทั้ง สาม คนนั้นรักกันมากๆ แล้วก็ใช้ชีวิตมาด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้ง สาม คนได้ออกไปตั้งแคมป์ในป่าด้วยกันอย่างทุกๆ ปี ซึ่งในครั้งนี้ก็เป็นอย่างเคย ทั้ง สาม คนนั้นมีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกันมาก แต่แล้วไม่นานนักอแมนดาก็ได้ล้มป่วยด้วยอาการโรคมะเร็ง เธอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลมาทุกวิธี แต่ก็ยังไม่มีวิธีไหนรักษาโรคมะเร็งของเธอได้เลย ตัวอแมนดาได้ทำการรักษาโรคมะเร็งมาแล้วหลายปีทำให้ร่างกายของเธอเริ่มแย่ลงจากฤทธิ์ของยา ทางด้านเรและเรเชลดูเหมือนว่าเรจะเป็นนักสู้ที่มีฝีมือดีพอสมควร ซึ่งเรก็ได้สอนทักษะนี้ให้กับเรเชลลูกสาวของเขาด้วย ทั้งสามคนใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆ โดยที่พวกเขาก็ได้รอความหวังว่าจะมีอะไรบางอย่างที่จะมาช่วยชีวิตอแมนดาไว้ และในที่สุดสิ่งนี้ก็ได้มาถึง หมอประจำตัวของอแมนดาได้รีบวิ่งมาแจ้งข่าวกับเรว่ามียาตัวหนึ่งที่สามารถรักษาอแมนดาได้ ซึ่งยาตัวนี้มันมีชื่อว่าสเปโร่ สเปโร่นั้นอยู่ในระหว่างการเตรียมจำหน่าย ซึ่งถ้าหากมันถูกวางขายเมื่อไหร่อแมนดาจะต้องดีขึ้นจากยาตัวนี้แน่นอน ทางด้านเรเมื่อเขาได้ยินเขานั้นก็ดีใจมากๆ แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไปได้สักระยะอแมนดาก็ยังคงไม่ได้รับยารักษาตัวนี้เลย อาการของเธอเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ เรที่รู้สึกร้อนใจก็เลยรีบมาถามหมอประจำตัวของอแมนดาว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณหมอก็เลยได้อธิบายให้เรฟังว่าจู่ๆเจ้ายาสเปโร่ก็ได้ถูกสั่งให้ชะลอการจำหน่าย เรเมื่อเขารู้ว่าเป็นแบบนี้มันทำให้เขานั้นหัวเสียมากๆ ในเวลาเดียวกันไซมอนผู้เป็นเจ้าของบริษัทไบโอฟาร์มบริษัทที่ผลิตยาสเปโร่เขากำลังไปออกรายการเพื่ออธิบายเกี่ยวกับตัวยาสเปโร่นี้ ซึ่งในระหว่างที่รายการกำลังดำเนินไป วุฒิสมาชิกของสภาคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าไดอาน่า เธอได้เป็นแกนนำที่ติดต่อเข้ามา เพื่อร้องเรียนถึงเรื่องที่ไซมอนชะลอการขายสเปโร่แบบนี้ ตัวของไซมอนก็ได้พยายามอธิบายถึงเหตุผลที่เขาทำแบบนี้ไป ซึ่งในระหว่างนี้เลก็ได้เหลือบไปเห็นว่ารายการนี้ได้เปิดให้คนนอกติดต่อเข้าไปด้วย เลเลยได้ติดต่อเข้าไปในรายการและได้พูดคุยกับไซมอน เลได้ตะคอกใส่ไซมอนด้วยความโกรธแค้น เนื่องจากเป็นเพราะไซมอนที่ทำให้อแมนดาภรรยาของเขากำลังจะตาย ซึ่งถึงแม้ว่าไซมอนจะพยายามอธิบายให้เรนั้นใจเย็นขนาดไหน เรก็ไม่ฟังอะไรแล้ว แถมเรยังได้ขู่ไซมอนไปว่าถ้าหากอแมนดาภรรยาของเขานั้นเป็นอะไรไป เขาจะออกตามล่าตัวไซมอนแน่ๆ หลังจากนั้นเรก็ได้วางสายไป ต่อมาเรได้ไปใช้เวลาที่เหลือกับอแมนดาและก็เรเชลลูกสาวของพวกเขา ซึ่งในที่สุดอแมนดาเธอก็ทนต่อไปไม่ไหว เธอได้หมดลมหายใจลงในอ้อมกอดของเรเชลและเลสองพ่อลูกร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ โดยเฉพาะเรเขานั้นคร่ำครวญออกมาด้วยความทรมาน ตัดภาพมาที่ หก เดือนต่อมา เรก็ยังคงใช้ชีวิตต่อไป แต่เขาก็ยังลืมเรื่องราวของอแมนดาไม่ได้ แต่ตอนนี้เรและเรเชลทั้งสองคนก็คงพยายามใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไป จู่ๆได้มีชายบางคนติดต่อมาหาเร ซึ่งชายคนนี้ก็ได้บอกว่าเขามีข้อมูลที่สามารถจะเอาผิดไซมอนได้ เขาต้องการให้เรออกไปพบที่สถานีรถไฟตอนนี้ ทางด้านเรที่มีความแค้นต่อไซมอนอยู่แล้ว เขาก็เลยรีบออกไป แต่ก่อนจะไปเรก็ได้กำชับให้ลูกสาวของเขาอยู่ที่บ้าน ซึ่งเขาออกไปไม่นานเขาจะรีบกลับมา เรได้เดินทางไปที่สถานีรถไฟ และได้ขึ้นรถไฟขบวนที่ชายคนนี้บอก โดยที่เรไม่ได้รู้เลยว่าเรเชลผู้เป็นลูกสาวได้ตามขึ้นมาบนรถไฟคันนี้แล้วด้วย ซึ่งในที่สุดเรก็ได้มาเจอเข้ากับมาติน ชายผู้เป็นคนที่โทรไปหาเรและให้นัดมาเจอที่นี่ มาตินได้บอกกับเรไปว่าเขามีหลักฐานเกี่ยวกับบริษัทไบโอพาร์มของไซมอนที่ทำการติดสินบนรัฐบาล และหลักฐานการฟอกเงินของบริษัทไบโอพาร์มของไซมอนอีก แต่ข้อมูลเพียงแค่นี้มันก็คงทำได้เพียง ดึงคนบางกลุ่มให้ต่อต้านบริษัทไบโอพาร์มของไซมอนได้ แต่มันยังไม่พอที่จะโค่นพวกเขาลง มาตินเลยต้องการตัวของเรผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไซมอนโดยตรง ซึ่งมาตินต้องการให้เรมาเป็นพยาน เพื่อจะทำให้คนหมู่มากที่ได้เห็นเรื่องราวของเรผ่านรายการนั้นเห็นด้วย ทางด้านเรดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่ เพราะว่ามาตินนั้นทำให้เขานั้นเสียเวลา แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันจู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่ง เดินตรงเข้ามาและทำการสังหารมาตินทิ้งทันที เรเชลนั้นตะโกนเรียกพ่อด้วยความเป็นห่วงทำให้ตอนนี้เรนั้นรู้แล้วว่าเรเชลนั้นอยู่ที่นี่ เรก็เลยรีบบอกให้เรเชลนั้นหนีไป ทางด้านชายปริศนา ชายคนนี้ก็พยายามที่จะสังหารเรทิ้งเช่นกัน แต่เรที่มีทักษะการต่อสู้ก็เลยทำให้เขานั้นสามารถเอาตัวรอดได้ แต่ผ่านไปได้ไม่นานดูเหมือนว่าฝีมือของทั้งสองคนจะต่างกันจนเกินไปทำให้เรนั้นพลาดท่าและกำลังจะถูกเล่นงาน ด้วยความเป็นห่วงพ่อเรเชลเธอจึงได้กระโดดมารัดคอชายปริศนา เธอก็เลยถูกชายคนนี้ทุ่มลงกับพื้นอย่างรุนแรง และเธอก็ได้หมดสติไป ส่วนทางด้านเลด้วยความเป็นห่วงลูกสาวก็เลยรีบวิ่งมาดูอาการ จนทำให้เขานั้นพลาดท่าถูกแทงและก็ถูกเล่นงานจนหมอบไปเช่นกัน ซึ่งก่อนที่เลจะหมดสติไป เขาก็พยายามเอื้อมมือไปหาเรเชล ลูกสาวที่เขารักมากที่สุด หนังได้ตัดภาพไปที่ สอง ปีต่อมา ดูเหมือนว่าเรเชลจะปลอดภัยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และตอนนี้เธอก็โตขึ้นมาก เรเชลเธอยังคงฝึกฝนการต่อสู้อย่างต่อเนื่อง แถมตอนนี้เธอยังมีฝีมือที่เก่งกาจขึ้นมากด้วย ในเวลาเดียวกัน ตอนนี้ไดอาน่าเธอกำลังแถลงข่าวอยู่ ซึ่งดูเหมือนว่าเหตุการณ์มันจะแตกต่างจาก สอง ปีก่อนหน้านี้มาก เนื่องจากตอนนี้ไดอาน่าเธอได้หันไปร่วมงานกับไซมอน คนที่เธอเคยต่อต้านในอดีต รวมถึงชายอีกคนที่ชื่อชาที่เป็นประธานบริษัทของไซมอนด้วย ทั้ง สาม คนได้ออกมาแถลงข่าวเกี่ยวกับการที่ทางรัฐบาลจะร่วมมือกับบริษัทของไซมอน ในการจัดตั้งโครงการการจำหน่ายยาสเปโร่ซึ่งเจ้าตัวยานี้มันก็เป็นยาที่มีประสิทธิภาพทำให้ดูเหมือนว่าประชาชนจะชอบใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ทางด้านเรเชลและเลทั้งสองคนก็ยังใช้ชีวิตต่อมา แต่ตัวของเลก็คงยังไม่ลืมความแค้นที่มีกับไซมอน เขานั้นตามสืบเรื่องของไซมอนมาโดยตลอด และตอนนี้เรก็ได้รู้ข่าวมาว่าบริษัทของไซมอนกำลังจะมีงานเลี้ยง เรตั้งใจที่จะไปที่นี่เพื่อสาสางเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรเชลพยายามขอร้องที่จะไปด้วย แต่เรก็ปฏิเสธ และสั่งให้เรเชลนั้นอยู่ที่บ้าน เรเชลที่เถียงอะไรไม่ได้ เธอก็เลยต้องทำตามคำสั่งของพ่อ ซึ่งต่อมาเวลาก็ได้ล่วงเลยมาถึงวันงานเลี้ยง เรได้ทำการแฝงตัวเป็นเด็กเสิร์ฟเข้ามาในงาน ซึ่งในตอนนี้ตัวของไซมอนก็กำลังพูดอยู่บนเวที ไม่นานนักไซมอนก็ได้ลงมา ชาผู้เป็นประธานบริษัทก็ได้เดินตรงมาทักทายไซมอน แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ ด้านเรเขาต้องการหาโอกาสเข้าไปใกล้ตัวไซมอนให้ได้มากที่สุด เรเลยแกล้งทำทีทำเหล้าหกใส่ไซมอน ลูกน้องของไซมอนก็เลยต้องพาเจ้านายของเขาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำ ซึ่งมันก็เข้าทางเรเพราะว่าเรได้เตรียมการไว้หมดแล้ว เรได้สะกดรอยตามไปและจัดการกับลูกน้องของไซมอน หลังจากนั้นเขาก็ได้จับตัวไซมอนและขู่ไซมอนเพื่อถามไปว่าใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยความกลัวไซมอนก็เลยได้โบยความผิดทั้งหมดให้กับชาผู้เป็นประธานบริษัทไปทำให้ตอนนี้เรนั้นรู้แล้วว่าชานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ในระหว่างที่เรกำลังครุ่นคิดอยู่จู่ๆลูกน้องของไซมอนก็พยายามขัดขืนทำให้เรไม่มีทางเลือกเขาเลยใช้ปืนของเจ้าพวกนี้สังหารพวกมันเอง และก็ได้ทำการเอาถุงพลาสติกมาคลุมหัวไซมอนจนไซมอนนั้นขาดอากาศหายใจตาย ต่อมาเรได้รีบกลับมาที่บ้านด้วยความรีบร้อน เขาได้รีบบอกให้เรเชลเก็บสิ่งของที่จำเป็นเพื่อที่ทั้งสองคนจะรีบไปจากที่นี่ เรเชลที่สังเกตเห็นคราบเลือด เธอเลยรู้ได้ทันทีว่าพ่อเธอไปทำอะไรมา เธอนั้นรู้สึกเสียใจมากๆที่พ่อทำแบบนี้ แต่เธอก็ยังทำตามที่พ่อบอก ในเวลาเดียวกันทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังสอบสวนลูกน้องของไซมอนอยู่ ซึ่งจากการให้ปากคำทำให้ตอนนี้ทางตำรวจรู้แล้วว่าทั้งหมดนั้นเป็นฝีมือของเร ตัดไปที่อีกด้านดูเหมือนว่าได้มีชายบางคนกำลังตามล่าตัวเรเช่นกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าชายคนนี้นั้นเป็นใครกันแน่ ส่วนตัวของเรและเรเชลทั้งสองคนได้ไปซื้อของจำเป็น ก็ได้ไปพักกันอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงเรก็ได้บอกให้เรเชลเข้าห้องไปก่อน ทางด้านเด็กสาวตอนแรกเธอก็ทำท่าทีที่จะเข้าห้องไป แต่เธอก็ได้รีบวิ่งมาที่ตู้โทรศัพท์ เธอได้โทรเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ สาวที่เป็นคนดูแลคดีของเร ซึ่งเจ้าหน้าที่คนนี้เธอก็มีชื่อว่าซาร่า เหตุผลที่เรเชลโทรมาหาตำรวจแบบนี้ก็เพราะว่าเธอไม่ต้องการให้พ่อของเธอทำแบบนี้เลย เด็กสาวได้บอกกับซาร่าไปว่าพ่อของเธอนั้นเป็นคนดี เธอนั้นอยากให้ซาร่าช่วยเรเพราะว่าตอนนี้เธอเหลือเพียงแค่เรเพียงคนเดียวแล้ว ทางด้านซาร่าเมื่อได้ยินคำขอของเด็กสาว เธอก็ได้ถามกลับไป ว่าตัวเรเชลเองล่ะ เธอต้องการความช่วยเหลือไหม ซาร่าเธอได้บอกไปว่าเธอสามารถช่วยเหลือเรเชลได้นะ ซึ่งถ้าหากเรเชลมีโอกาส ให้เธอรีบตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง พร้อมกับติดต่อมาที่เบอร์ที่ซาร่าบอก เนื่องจากเบอร์นี้จะไม่มีใครสามารถแกะรอยได้ แต่ยังไม่ทันที่ซาร่าจะได้พูดอะไรต่อ เรเชลเธอก็ได้วางสายลงไปซะก่อน ทางด้านเลก่อนที่เขาจะเข้าห้อง เขาก็ได้ติดกระดิ่งไว้ที่ประตูเพื่อจะได้รู้ว่ามีใครแอบลอบเข้ามาหรือเปล่า ซึ่งดูเหมือนว่าลางสังหรณ์ของเรนั้นจะแม่นยำพอสมควร เพราะว่าได้มีชายสองคนพร้อมกับอาวุธครบมือได้ลอบเข้ามาในโรงแรมนี้ ซึ่งโชคดีที่เรนั้นติดกระดิ่งไว้ทำให้เขานั้นรู้ทันและได้พาเรเชลหนีออกมาได้ แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังหลบหนีดูเหมือนว่าชายทั้งสองนั้นจะรู้ทัน ทั้งคู่เลยรีบวิ่งตามไล่ล่าเรและเรเชลไป จนในที่สุดการต่อสู้ระหว่างเรและชายทั้งสองก็ได้เริ่มขึ้น เรสามารถจัดการกับชายคนหนึ่งไปได้ แต่ในระหว่างที่เรกำลังจะวิ่งหนีเขาก็ได้มาเจอเข้ากับชายอีกคนหนึ่งเช่นกัน การต่อสู้เลยได้เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งทั้งสองคนก็ได้สู้กันอย่างดุเดือด จนทั้งคู่ได้กระเด็นจากด้านบนตกลงมายังรถด้านล่าง แต่สุดท้ายก็เป็นฝั่งของเรที่สามารถจัดการกับชายคนนี้ไปได้ เรเชลได้ยืนมองการต่อสู้ของพ่ออยู่ไม่ไกลนัก ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ชอบการกระทำของพ่อที่ฆ่าคนแบบนี้เลย เรได้รีบหยิบอาวุธปืนของชายคนนี้แล้ววิ่งไปที่รถพร้อมกับพาเรเชลหนีไป ซึ่งในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็ได้บุกไปที่บ้านของเร และพวกเขาก็ได้พบเข้ากับหลักฐานต่างๆ ที่เรนั้นมุ่งร้ายกับไซมอนโดยเฉพาะ ต่อมาหนังจะตัดภาพมาที่อาโม มือสังหารได้เคยต่อสู้กับเรและเรเชลที่สถานีรถไฟ เขาได้มาที่ร้านขายรถมือสองแห่งหนึ่ง ซึ่งอาโมก็ได้ทำการสังหารเจ้าของร้านพร้อมกับขโมยรถและอาวุธปืนภายในร้านมา ทางด้านเรและเรเชลตอนนี้ทั้งคู่ได้ขับรถมาใกล้ๆบ้านของชาแล้ว ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเรก็คือการเล่นงานชาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เรได้ทำตามแผนการที่จะเอาไว้จัดการกับชาโดยเฉพาะ ในระหว่างที่เรกำลังเตรียมการอยู่ เรเชลก็ได้แอบไปซื้อโทรศัพท์มือถือและก็ได้ติดต่อไปหาซาร่า เธอได้บอกกับซาร่าไปว่าตอนนี้มีใครบางคนกำลังตามล่าพวกเธออยู่ แถมตอนนี้เรพ่อของเธอกำลังเตรียมการที่จะฆ่าคน ซึ่งถึงแม้ว่าเรเชลจะพยายามห้ามแล้วพ่อเธอก็ไม่ฟัง คนเดียวที่เรยอมจะฟังก็คืออแมนด้าแม่ของเรเชล ทางด้านซาร่าเมื่อเธอได้ยิน เธอก็เลยบอกให้เรเชลเล่าเรื่องของแม่เธอมาให้ฟังหน่อย เรเชลก็เลยเล่าเรื่องของอแมนด้าด้วยความภาคภูมิใจให้กับซาร่าฟังไป ว่าอแมนด้านั้นเป็นนักเต้นที่เก่งมากๆ เรเชลได้เล่าเรื่องต่างๆของอแมนด้าให้กับซาร่าฟัง ซึ่งเธอก็ได้เล่าไปร้องไห้ไป ทางด้านซาร่าที่ได้ฟัง เธอก็ปลอบใจเรเชลกลับไป ว่าเรเชลนั้นทำให้พ่อกับแม่ของเธอนั้นภูมิใจได้แน่ๆซาร่าได้บอกกับเรเชลไปว่าเธอสามารถควบคุมได้เธอรู้ว่าตัวเองเป็นใครเธอคือเรเชลคูเปอร์ซาร่าร้องให้เรเชลนั้นเรียกชื่อของตัวเองเรเชลก็ทำตามที่ซาร่าบอกจนทำให้ในที่สุดเรเชลเธอก็สามารถควบคุมสติอารมณ์ของตัวเองได้แล้วเด็กสาวได้กลับไปหาพ่อที่รถและยืนยันว่าจะไปกับพ่อให้ได้ตอนแรกเรก็พยายามห้ามและไม่อยากให้เรเชลไปด้วยแต่ด้วยการตื้อของเด็กสาวก็ทำให้เรนั้นต้องจำใจพาเรเชลไปด้วยทางด้านอาโมที่เขานั้นขโมยรถมือสองพร้อมกับปืนมาตอนนี้เขาก็กำลังประดิษฐ์ลูกกระสุนปืนอยู่ซึ่งลูกกระสุนปืนของอาโมนั้นมันก็มีอานุภาพการทำลายที่สูงเอามากๆตัดกลับไปที่สองพ่อลูกทั้งคู่ได้มาดักรอชาอยู่ที่หน้าบ้านไม่นานนักขบวนรถของชาก็ได้ขับออกมารถบริการของชาคันหนึ่งได้ขับไปเหยียบตะปูที่พวกของเรโรยไว้ทำให้ในตอนนี้เหลือคนคุ้มกันชาเพียงแค่คันเดียวโดยที่พวกของชาก็ยังขับรถต่อไปเรื่อยๆจนพวกเขาได้ขับรถผ่านอุโมงค์ที่ตัวของเรได้เตรียมการไว้ซึ่งเมื่อพวกเขาเข้าไปด้านในก็ต้องเจอเข้ากับต้นไม้ที่เรตัดขวางทางไว้ทำให้ชารู้ได้ทันทีว่านี่มันไม่ปกติแล้วเขาเลยรีบสั่งให้ลูกน้องถอยหลังกลับไปแต่ทันทีที่พวกของชาถอยรถเลยอุโมงค์ออกมาเรที่ดักรออยู่ก็ได้ขับรถแทรกเตอร์เล่นงานรถบริการของชาทำให้ในตอนนี้เหลือเพียงแค่ชาแล้วก็บริการอีกคนเดียวเท่านั้นชาได้รีบสั่งให้ลูกน้องขับรถข้ามต้นไม้ที่ล้มอยู่ไปซะซึ่งลูกน้องของเขาก็ทำตามแต่ดูเหมือนว่ารถของพวกเขาจะติดแงกอยู่ตรงนี้ไม่นานนักอาโมก็ได้ขับรถมาที่นี่เช่นกันอาโมได้เดินตรงไปที่รถของชาและก็ได้กระหน่ำยิงปืนใส่รถของชาไปทำให้ชาและบอดี้การ์ดต้องรีบหนีตายอย่างสุดชีวิตชาได้วิ่งกลับไปทางอุโมงค์จนเขาได้มาเจอเข้ากับเรที่รออยู่เรได้ขู่ชาไปแล้วถามถึงเรื่องที่ทำไมมาตินถึงถูกสั่งฆ่าแล้วใครเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังกันแน่แต่ชามันก็ได้เอาแต่หัวเราะแล้วบอกกับเรไปว่าแกนั้นไม่รู้อะไรเลยแกไม่รู้ว่าแกกำลังเล่นอยู่กับใครแต่ก่อนที่ชาจะได้พูดอะไรเพิ่มอาโมที่เดินตามมาก็ได้สังหารชาทิ้งเมื่อเป็นแบบนี้แล้วเรก็เลยรีบวิ่งหนีออกมาเรได้ขับรถที่จอดอยู่พาเรเชลหนีไปแต่ทางด้านอาโมก็ไม่ยอมเขาได้รีบวิ่งมาแล้วก็สไลด์ยิงไปที่ล้อรถของเรทำให้ทั้งสองหนีไปได้ไม่ไกลทั้งคู่เลยตัดสินใจจอดรถไว้ในป่าหลังจากนั้นก็ได้พากันเดินเข้าไปในเมืองทั้งคู่ได้มาขโมยรถลากของทางการคันหนึ่งตอนนี้เรต้องการรู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดกันแน่เขาเลยตัดสินใจไปถามเรื่องราวทั้งหมดกับอาโมที่อยู่ที่ร้านอาหารเมื่อมาถึงเรก็ได้บอกให้เรเชลนั้นนั่งอยู่ห่างๆส่วนเขาก็ได้เดินตรงเข้าไปคุยกับอาโมและถามอาโมไปว่าอาโมตามล่าใครอยู่กันแน่และใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้อาโมที่ได้ยินคำถามเขาก็ได้ตอบกลับไปว่าคนที่เขาตามล่าเหลือเพียงคนเดียวและคนนั้นก็นั่งอยู่ข้างๆเขาส่วนเรื่องที่อาโมนั้นทำงานให้ใครเขานั้นตอบไม่ได้เขานั้นมีหน้าที่แค่จัดการกับคนที่จะไปถึงตัวนายจ้างของเขาก็เท่านั้นเมื่อเรได้ยินเรก็พยายามต่อรองเพื่อให้อาโมนั้นยอมบอกข้อมูลคนที่อยู่เบื้องหลังมา อาโมก็เลยพูดสอนเรไปว่าทั้งคู่นั้นต่างกัน ตัวเขานั้นเป็นนักฆ่าที่ฆ่าคนเป็นเรื่องปกติ แต่เรนั้นเป็นแค่คนธรรมดา และการฆ่าคนมันก็เป็นปัญหาสำหรับเขามาก เรไม่รู้หรอกว่าตัวเขานั้นกำลังเล่นอยู่กับใคร เขานั้นเล่นกับคนที่มีอำนาจมากๆ ซึ่งเมื่อเรเข้าใกล้คนคนนี้มากเกินไป ตัวอาโมก็จะเป็นคนจัดการเรเอง เรที่ได้ฟังคำพูดของอาโม เขาก็ได้ครุ่นคิดว่าคนที่มีอำนาจแล้วก็เกี่ยวข้องกับไซมอน มันก็มีเพียงแค่คนเดียว ซึ่งคนคนนั้นก็คือวุฒิสมาชิกไดอาน่า ตอนนี้เมื่อเรรู้แล้วว่าคนที่อยู่เบื้องหลังนั้นคือใคร เขาก็เลยรีบเดินจากไป แต่ก่อนที่เรและเรเชลจะไป อาโมก็ได้ตะโกนเรียกชื่อเรเชล เด็กสาวได้หันกลับมา ซึ่งอาโมก็ได้บอกกับเด็กสาวไปว่าแล้วเจอกันนะ สองพ่อลูกตัดสินใจขับรถกลับเข้ามาในเมืองเพื่อไปหาไดอาน่า ทางเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ที่ตามเรื่องของเรอยู่ พวกเขาได้รับแจ้งเหตุว่ารถลากใกล้ๆบ้านของชาได้หายไป และรถคันนั้นก็กำลังขับเข้าเมืองมา ทางตำรวจนั้นรู้ดีว่ารถคันนี้จะต้องเป็นเรกับเรเชลแน่ๆ เอฟ บี ไอ เลยรีบออกตามล่าทั้งสอง ตอนนี้ตัวของเรและเรเชลนั้นถูกตามล่าจากทุกทิศทุกทาง ทำให้ทั้งสองคนนั้นต้องรีบขับรถหนีอย่างสุดชีวิต แต่ทั้งสองคนก็ต้องมาเจอเข้ากับรถที่จอดติดอยู่ เรเลยตัดสินใจทิ้งรถและรีบวิ่งหนีไปที่สนามกีฬาที่อยู่ไม่ไกลนัก ด้านพวก เอฟ บี ไอ ก็ได้รีบวิ่งตามล่าเรมาเช่นกัน จนสุดท้ายเรก็ได้ปีนหนีขึ้นมาบนดาดฟ้าของสนามกีฬา ซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ในตอนต้นเรื่องนั่นเอง ซาร่าพยายามพูดเกลี้ยกล่อมเรว่าเธอนั้นสามารถช่วยเหลือเขาได้ ซาร่าได้พูดชื่อตุ๊กตาของเรเชลที่แม่ของเธอซื้อให้เป็นเพื่อน และด้วยความพูดนี้มันทำให้เรนั้นนึกย้อนกลับไป เขานั้นนึกย้อนกลับไปตั้งแต่เหตุการณ์ที่เขานั้นถูกทำร้ายบนรถไฟ จริงๆแล้วเรนั้นตายตั้งแต่เหตุการณ์นี้ นั่นหมายความว่าคนที่ทำเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมา และคนที่กำลังยืนอยู่ตรงจุดนี้มันไม่ใช่เร แต่นี่ดันกลับเป็นเรเชลต่างหาก เรเชลได้สูญเสียพ่อไปในตอนที่เขานั้นถูกทำร้ายบนรถไฟ จากเหตุการณ์นี้ทำให้สภาพจิตใจของเด็กสาวนั้นบอบช้ำมากๆ ซึ่งเธอก็ได้คิดไปว่าพ่อของเธอนั้นยังมีชีวิตอยู่ตลอด แต่จริงๆ เรได้ตายไปตั้งนานแล้ว ซึ่งด้วยคำพูดของซาร่ามาทำให้เรเชลนั้นนึกขึ้นมาได้ เธอเลยพูดออกมาว่ามันไม่ควรเป็นแบบนี้ ทันทีที่เรเชลพูดจบ เธอก็ได้กระโดดลงไปยังแม่น้ำด้านล่าง ซึ่งด้วยความที่มันสูงมากๆทำให้เรเชลนั้นหมดสติไป แต่โชคยังดีที่เธอได้รับการช่วยเหลือ และกำลังถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาล ตอนนี้ซาร่าเธอก็ได้อยู่บนรถพยาบาลคันนี้ด้วย เรเชลเธอได้สติขึ้นมา เธอได้แอบหยิบกรรไกรมาจากพยาบาล และเมื่อเธอได้โอกาส เธอก็ได้เล่นงานคนทุกคนบนรถพยาบาลคันนี้ เรเชลเธอนั้นสู้ยิบตาเพื่อจะหลบหนีไป เด็กสาวได้กระโจนไปแย่งพวงมาลัยของคนขับรถ ทางด้านซาร่าที่อยู่ในเหตุการณ์ ตอนนี้เธอนั้นทนไม่ไหวแล้ว เธอเลยชักปืนมาขู่เด็กสาว เรเชลเธอก็เลยปล่อยพวงมาลัยทำให้พวงมาลัยนั้นกระชากและรถก็ได้พลิกคว่ำลง เรเชลเธอได้พังกระจกรถแล้ววิ่งหนีออกมา แต่ก่อนเธอจะไปเธอก็ได้หันกลับไปมองซาร่า แววตาของเรเชลเหมือนจะบอกกับซาร่าว่าเธอนั้นขอบคุณที่ซาร่าพยายามที่จะช่วยเหลือเธอมาตลอด หลังจากนั้นเรเชลเธอก็เดินหนีไป เด็กสาวได้มานอนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เธอนั้นร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ แต่ในระหว่างที่เรเชลกำลังนอนร้องไห้อยู่ เธอก็ได้มองเห็นภาพของเรผู้เป็นพ่อที่กำลังลูบหัวเธอ และได้บอกกับเธอไปว่าตอนนี้พวกเขาได้มาอยู่กับเธอแล้ว เมื่อเรเชลได้ยินแบบนี้ เธอเลยมีแรงฮึดที่จะไปจัดการกับไดอาน่าอีกครั้ง เรเชลได้ทำการแอบลอบเข้าไปในที่ทำงานของไดอาน่า ซึ่งในตอนนี้ไดอาน่าเธอก็กำลังปราศัยอยู่ เรเชลเธอได้เดินไปรอบๆห้องของไดอาน่า ซึ่งถึงแม้ว่าเธอจะมาอยู่ตรงจุดนี้แล้ว เธอก็ยังคิดอยู่ว่าเธอมาทำอะไรที่นี่กันแน่ แต่แล้วจู่ๆอาโมก็ได้โผล่มาที่ด้านหลังของเรเชลและก็ได้เข้ามาทำร้ายเธอ โชคยังดีที่เด็กสาวนั้นรู้ตัวทัน เธอก็เลยหันกลับไปสวนอาโมและก็รีบปีนหนีลงมา ทางด้านอาโมเขาก็ตามไล่ล่าเรเชลอย่างไม่ลดละ จนอาโมได้ตามมาทันและมาเจอกับเรเชลที่ซ่อนตัวอยู่ เรเชลเธอก็สู้อย่างสุดชีวิต ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนทั้งคู่ได้ตกลงไปในสระน้ำ อาโมชายมือสังหารได้ชักมีดออกมา เพื่อเตรียมการที่จะจัดการกับเด็กสาวคนนี้และจะได้จบเรื่องสักที ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้ง และด้วยแรงของเรเชล เธอยังเป็นผู้หญิงและเด็กอยู่ทำให้เธอนั้นสู้แรงอาโมไม่ได้ เรเชลนั้นพลาดท่าถูกอาโมจับกดน้ำ ตอนนี้เด็กสาวกำลังจะขาดอากาศหายใจตาย แต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงของพ่อว่าให้ลุกขึ้นมาลูกรักทำให้ตัวของเรเชลนั้นเกิดแรงฮึดสู้อีกครั้ง เธอนั้นพลิกขึ้นมาล็อกตัวของอาโม แล้วก็ใช้มีดของเขาเองสังหารอาโมทิ้ง ซึ่งในที่สุดเรเชลก็สามารถจัดการกับมือสังหารคนนี้ได้แล้ว หลังจากนั้นเรเชลก็ตรงไปหาไดอาน่าที่ห้องทำงานโดยสภาพอาการที่สาหัส ไดอาน่าที่เห็นเรเชลอยู่ตรงหน้า เธอก็พยายามพูดเกลี้ยกล่อมเด็กสาวว่าเธอสามารถช่วยตัวเรเชลได้ เธอบอกกับเรเชลไปว่าเธอสามารถให้ชีวิตกับเรเชลใหม่ได้นะ แต่ตอนนี้เรเชลเธอก็ไม่ฟัง เด็กสาวพุ่งเข้ามาหาไดอาน่าด้วยความโกรธแค้นและเอามีดจ่อไปที่คอของเธอ เรเชลได้ตะคอกถามไดอาน่าไปว่าทำไมไดอาน่าถึงทำแบบนี้ จนในที่สุดไดอาน่าก็ยอมพูดออกมาว่าทั้งหมดเธอนั้นอยู่เบื้องหลังเอง ไม่ว่าจะเป็นการสั่งฆ่ามาติน หรือแม้กระทั่งการจ้างให้อาโมไปจัดการกับคนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับไซมอน เธอตั้งใจที่จะสังหารทุกคน เพื่อที่จะทำให้ไม่มีใครสามารถสาวมาถึงตัวเธอได้ แถมเธอยังได้บอกกับเรเชลไปอีกว่าเรเชลนั้นไม่รู้อะไรเลย คนที่มีเงินมากที่สุดก็จะเป็นคนที่มีอำนาจมากเช่นกัน มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด ทางด้านเรเชลที่ได้ฟัง เธอนั้นก็โกรธอย่างสุดขีด แต่สุดท้ายเรเชลก็ตัดสินใจไว้ชีวิตไดอาน่าแล้วก็เดินกลับออกมา เนื่องจากตัวเธอได้ทำการอัดเสียงที่ไดอาน่าพูดไว้เมื่อกี้ นั่นหมายความว่าเรเชลเธอไม่ต้องการสังหารไดอาน่า แต่เธอต้องการให้ไดอาน่าไปชดใช้ในคุกซะมากกว่า เด็กสาวเดินออกมาและแฝงตัวกับผู้คน เพื่อหลบสายตาของตำรวจ เธอได้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็แต่งหน้าปิดบังร่องรอยที่ถูกทำร้าย หลังจากนั้นเธอก็ได้ส่งเมลข้อมูลพร้อมกับคลิปเสียงนี้ไปให้ทาง เอฟ บี ไอ ทำให้ตัวไดอาน่าถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในทันที ส่วนเรเชลตอนนี้ข่าวของเธอนั้นแพร่สะพัดไปทั่ว ตอนนี้ทางตำรวจกำลังตามหาตัวเธออย่างวุ่นวาย แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาคงจะจับตัวเธอไม่ทัน เพราะว่าตอนนี้เรเชลได้นั่งรถมาที่สนามบิน และกำลังที่จะนั่งเครื่องออกนอกประเทศ เธอมองออกไปที่หน้าต่าง เธอนั้นนึกถึงพ่อและแม่ เธอรักแล้วก็คิดถึงทั้งคู่มากๆ ซึ่งในที่สุดเธอก็สามารถล้างแค้นให้กับทั้งสองคนได้แล้ว เธอตั้งใจที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ ซึ่งในตอนนี้เครื่องบินที่เรเชลนั่งอยู่ก็ได้ออกเดินทาง ทำให้สุดท้ายเธอก็สามารถจบเรื่องราวนี้ลงได้สักที และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Sweet Girl โดยที่หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป ห้าจุดห้า คะแนน คะแนนจาก Rotten Tomato ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเป็นหนังของทาง Netflix ที่ดีอีกเรื่องหนึ่ง ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะครับ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งพวกเราก็หวังว่าผลงานของพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคย สุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ